มาครับวันนี้ก็หมายเดิมนะครับ หมายมหาชนนะครับ กับกบยางพี่แจ็คนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งสายก่อนครับ โอเค โอเค อันนี้วิธีวิธี โอ้โห ปลาขึ้น มึงมึงมึงมาแล้วมาแล้ว โอเคฮะ กบยางพี่แจ็คฮะ ตีขึ้นฝั่งเลย ตอนเช้าๆนะ ตอนนี้เจ็ดโมงครึ่งนะครับ แดดกำลังอ่อยๆ อืม ไป ตีขึ้นฝั่งนู้นนะ จะมีตัวไหม ฝนไม่ตกสองวันละ ครับ ถ้าเกิดเราตั้งสายแล้วครับก็ตีครับ ตีน้ำหนักตามเหยื่อเลยครับ นี่ที่ที่ผมฝึกมานะ มันไม่ค่อยฟู่นะ ค่อยๆกอมาครับ โอ้โห กบยางพี่แจ๊ค action ออกสวยไหม สวยไหมเพื่อนๆ ลองคอมเมนต์มาดูฮะ ผมกำลังฝึกตีนะ เฮ้ย ปลาขึ้น เอาตีฝั่งนี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปตีฝั่งนู้น อืม ยางพี่แจ็ค พี่แจ็คฮิปโป <laughs> ขึ้นฝั่ง อ่า สวย ตีขึ้นฝั่งนะทุกคน ตีกบยาง นี่น่าจะเป็นไม้ที่สี่แล้วเนาะ เดี๋ยวตีสักห้าไม้ ย้ายฝั่ง ย้ายฝั่ง หมายนี้ก็เป็นหมายธรรมชาตินะทุกคน นะ หมายธรรมชาติ เป็นหมายมหาชนนะ ใครขับรถผ่านไปผ่านมาเขาก็มาตีกัน นะครับ น้ำมันจะไหลมา โอเค ตีฝั่งนู้นฟิลฝั่งนู้น ย้ายฝั่งย้ายฝั่ง ตีเข้า ป่าผักบุ้ง บุ้ม ผมนั่งดูเมื่อเช้านี้นะครับ มันขึ้นแบบ โอ้โห มัน ไล่กัดปลาน้อยนะ ตัวใหญ่ๆพี่เขาเอาไปกันหมดละ มันจะเหลือให้เราไหม อือหือ ไม่มีอาการเลย ไม่มีปลามาจิบมาจิบเลย ไม่ได้มาตีนานแล้วครับ ฝนมันตกนะครับ ฝนมันตก นี่ฝนก็หยุดตกมาสองวันละ ตอนนี้ ก็เลยหามาตกเล่นนะฮะ สัก ครึ่งชั่วโมง ก่อนไปหาทำอะไรนะครับ ไปหาขับรถ อืม ไม่มีอาการอะไรเลย ไปข้างๆนี้ โอ้ย อย่าติดนะ ยังเล็งไม่ไม่แม่นนะทุกคน อ่า นั่นแหละ ป่าผักบุ้งนะทุกคน <laughs> ตีเข้าผ่าผักบุ้งแล้วก็กอออกมา เฮ้ย ไม่มีอาการป่าผักบุ้ง ผมเคยโดนมันกัดอยู่ตรงนี้แหละ นะ กัดอยู่ตรงนี้แบบ แต่ว่าผม อ่า เห็นไหม ขึ้นตรงนั้นพอดีเลย มา แต่ว่าผมไม่ได้ส่งสายนะ ผมวัดเลยนะ ตอนนั้นนะผมตื่นเต้นมาก ไปไหม ซ้ำ เออนะ แม่นไหมทุกคน ผมเริ่มแม่นแล้วนะ อืม มันขึ้นอยู่ตรงนั้นนะเมื่อกี้ เห็นไหม กล้องจับ จับได้หรือเปล่าไม่รู้นะ บล็อกน้อยอะ มันเป็นไซส์เล็กๆนะ ไปไหนหมดวะ อะไรนะมันขึ้นอยู่มันขึ้นอยู่ ตรงนั้นเลย นั่นแหละผมจะเอาตรงนั้นแหละ มันขึ้นตรงนั้นเลยนะ โอ้ยอย่างแม่นเลย นู่นนู่นนู่นเห็นไหม ในป่ายูคาลิปตัสนู่น เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวเอากบกระโดดมาไหม ไม่ได้เอาเหยื่อมาด้วยดิเอามาตัวเดียวนี้แหละ เดี๋ยววันหลังเอากบกระโดดมาด้วย อืม ทำไมติดสวะได้วะ เดี๋ยวดูก่อน ถ้าเกิดมันมีอาการมันจะเป็นแบบภัยน้ำนะครับทุกคนเข้าใจคำว่าภัยน้ำไหมเหมือนจะเป็นน้ำไล่มาเลยนะครับ ไม่มีอาการเลยเนี่ย ถ้าเกิดมีตัวนะ ภัยน้ำมันจะมานะ แล้วมันก็งับตึ้มเลย มันไม่มีเลยนะวันนี้ มันน่าจะนอนอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า เดี๋ยวตอนเย็นมาซ้ำใหม่ครับตอนเย็น ตอนนี้มันเช้าอยู่ อืม ทางนั้นเป็นลวดหนามนะทุกคน ผมกลัวไม่โดนนะเมื่อกี้เลยเบรกว่าง ไม่มี ไม่มีสักไม้ดิ น่าจะเป็นสิบไม้แล้วมั้ง ไม่มีนะครับไม่มีอาการเลย ถ้าเกิดมีตัวไม่ไม่เหลือนะมันต้องตามมาละ นี่กบพี่แจ๊กนะครับกบพี่แจ๊กเอาตีไปฝั่งเดิมดีกว่าไปป่าผักบุ้งนะครับ ป่าผักบุ้งป่าผักบุ้ง ตีเข้าป่าตีเข้าป่าหน่อยนี่แหละตีเข้าไปป่าเลยครับดึงออกมา ลากออกมา สักห้าไม้แล้วกันไม่มีอาการแล้วก็พอดีกว่าครับเสียเวลา ประมาณนี้ครับ ต้องย้ายหมายนะทุกคน ประมาณนี้ครับ เวลาเราออกหมายนะ ผมไปดูนานาเขาตตีนะครับเขาประมาณนี้แหละ ไม่มีตัวแล้วก็ เปลี่ยนเหยื่อนะครับ ใช้เท็กซัสบ้างอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะลองเอาเท็กซัสมาลองตรงนี้ดู เพราะว่า มันอาจจะระแวงกบแล้วนะทุกคน คนมาตีตรงนี้เยอะมากครับ ขับไปขับมา ตอนเย็นเขาก็เพื่อนๆเขาก็มาตีกันตรงนี้แหละ เยอะมากเลย เขาได้กันไปหลายตัวแล้ว บางทีเขาก็ปล่อยนะ มันตัวเล็ก <laughs> แต่ว่าตัวใหญ่นี่ไม่เหลือละ ตีเข้าไปนี่ แต่ไม้ตรงนี้สวยนะครับทุกคน ยืนตีได้สบายๆเลย โอเค ไม่มีอาการอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวสักไม้ดิ อิโอ้โห นะครับ พูนะครับ พูได้ไงวะ ผู้นี่เป็นเรื่องปกตินะทุกคน โอเค อีกสักไม้นะครับ แดดกำลังออกนะ น่าจะแปดโมงแล้วแหละ นี่ตีเข้าไป เมื่อกี้นี่พูดได้ไงไม่รู้ เฮ้ย นู่นมันขึ้นอยู่นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปตีข้างในเดี๋ยวสักวันก่อน โอ้ย ได้อะไรมาเนี่ย เมื่อกี้มันนู่นอยู่ในป่ายูคานะครับ ขึ้นแบบตัวใหญ่มาก โอเคครับ วันนี้ก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆทุกคนนะ ก็หายคันมือนะ ไม่ได้ตีนานเลยครับ ฝนมันตกนะครับ เดี๋ยวผมออกหมาย เดี๋ยววันหยุดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายคลิป แล้วก็หมายสวยๆให้เพื่อนๆดูนะครับ ฝากทุกคนกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับ กับหัดตีปลาช่อนนะครับ สวัสดีครับ